เพียรพยายาม ฝึก ตนเอง เมื่อศรัทธาเฮาเกิดแล้วมีแล้ว ปัญญาก็คือ ความรู้เห็นตามความเป็นจริง ว่าโลกนี้ล้วนแล้วแต่ เป็นที่ศูนย์รวมของสรรพทุกข์ทั้งเบิดเลย บ่ว่าประเทศใดเมืองใดบุคคลใดก็ช่างเถอะ มีตั้งแต่ความทุกข์ยาก อดอยากลำบาก ทั่วโลกเลยเด้ ถ้าเราบ่ฝึกเจ้าของเองถ้าเราบ่ช่วยเหลือตัวเองสิให้ผู้ใดมาช่วยสิให้ผู้ใดมาละกิเลส สิให้ผู้ใดมายกตัวเองออกจาก ความทุกข์ยากอันนี้ตัวเองต้องยกตัวเองตัวเองต้องพึ่งพาช่วยเหลือตัวเอง การฟังธรรมจึงมีประโยชน์มาก เฮ็ดให้เราเปลี่ยนความคิดเห็นได้ เฮ็ดให้เราเห็นทุกข์เฮ็ดให้เราเห็นความจริง คำว่าความเจริญของโลกมันบ่แม่นวัตถุ มันบ่แม่นตึกใหญ่ความสะดวกสบาย มีเครื่องบินมีรถมียานอวกาศมีเรือ ดำน้ำหรือบนบก บนน้ำก็แล้วแต่ บ่แม่นความเจริญของหั้นเด้ ความเจริญจริงๆคือความเจริญโดยการละกิเลสออกจากใจเจ้าของนี่เด้ เจริญด้วย การเห็น ความจริงแล้วก็ รู้ซึ้งใน สัจธรรม ในความอยากของเจ้าของเอง ในความละตัณหาคือความอยากละอุปทานคือความยึดของเจ้าของเอง แล้วก็เห็น ทุกๆคนดิ้นรนด้วยความเห็นแก่ตัว เห็นในตัวเองก่อนว่าตัวตัวเขาเองก็เคยเห็นแก่ตัวมาก่อน เคยลัก เคยปล้นเคยจี้ เคยสารพัดในการเบียดเบียนทำลายเพื่อให้ได้มา เคยใส่ร้ายผู้อื่นเคยกล่าวตู่ผู้อื่นเพื่อเจ้าของเด่น ให้เจ้าของมีชื่อเสียง เพื่อให้ตัวเองมีคนเคารพนับถือ เพื่อลาภสักการะ ยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆเนี่ยถ้าเราเห็นเข้ามานี่ คนอื่นก็บ่ต่างจากเราเราก็บ่ต่างจากคนอื่นดอก เฮ็ดจั่งใด สาเหตุทั้งหลายในความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายเหล่านี้แหละที่เฮ็ดให้ เวียนว่ายตายเกิดมาพบมาพ้อ กันอีกแล้วก็มาปล้นมาจี้มาฆ่ามาทำลายทำลายกันอีก สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายที่เฮาว่ามันบ่รู้เรื่องมันบ่รู้เรื่องเวลาเขาเกิดสงครามมา ถูกระเบิด ถูกลูกปืนถูกสารพิษเคมีต่างๆไหม้ไปตาม หลายคนอาจจะบ่มองเห็นจุดนี้ มดดำมดแดงปลวก หรือสารพัดในป่าในดงที่เขาสงครามกัน บ่แม่นว่ามันบ่รู้เรื่อง มันก็เจ็บมันก็ปวดมันก็ร้อนมันก็หนาวมันก็ตายเหมือนกัน แต่ก่อนมันก็เป็นคนคือกันนี่กับเฮา เพราะความบ่รู้แจ้งสัจธรรมเพราะความบ่ฝึกตนเองเพราะความเห็นแก่ตัว เพราะความเบียดเบียนสารพัดที่เคยเป็นคนมาก่อนนั่นแหละ สมมติว่าสร้างกรรมใดไว้ ถ้าบ่อาจสามารถออกจาก กรรมนั้นๆได้ก็ต้อง รับวิบากกรรมไป สงครามมีทั่วโลกเลย มีตลอดมีทั่วโลกเลยเด้บ่ได้หยุดไว้หย่อน เพียงแต่เฮาบ่บ่รู้บ่เห็น เพราะเฮาก็ใส่ใจจดจ่อแต่กิเลสของเจ้าของเอง เฮาบ่เลยเห็นความทุกข์ของหมู่สัตว์โลกทั้งหลาย เห็นความทุกข์เห็นความดิ้นรนเห็นความเห็นแก่ตัว แก่งแย่งแก่งชิงกันแต่ละจุดแต่ละหม่องไป นั่นแหละเฮาบ่เห็นเหตุสาเหตุของมันคือความเห็นแก่ตัวของเฮาเอง เฮาเลยบ่อาจสามารถไปเห็นผู้อื่นได้ ยก ว่าเฮาอยู่ที่สูงได้เฮาเหลียวเบิ่ง มองลงมา เห็นสัตว์โลกกำลังแย่งชิงทำลายทำลายกัน โดยบุคคล โดยหมู่บ้านโดยอำเภอจังหวัดโดยประเทศแต่ละประเทศ สารพัด โลกนี้มีแต่ทุกข์เด้บ่ได้มีแนวอื่น นั่นแหละ คือสงครามประเทศเฮาจังซี่ ลามกันไปโดยความเห็นแก่ตัวนั่นแหละ จักหน่อยก็ พี่น้อง ชาวลาวชาวเขมรเฮาก็สิซัดกันอีก นะแขวงอัตตปือ ลีผีพวกนี้ ลาวใต้ นะก็สิเริ่มซัดกันอีก ผลพิษของสงครามก็ ความอดอยากความลำบากในการใช้ชีวิต สงครามเฮ็ดให้บาดเจ็บเสียหายชีวิตทรัพย์สิน สิ่งที่ต่อมาคือความอดอยากหิวโหยอาหาร ต่อมาก็คือโรคระบาดต่อไป เนี่ยวนอยู่พอส่ำนี้ <coughs> มันบ่แม่นแค่นี้ พม่าก็รบกันเบิดเมืองเบิดประเทศ ตั้งรัฐใหม่หลายๆอย่างหนีออกจากความถูกเบียดเบียนรังแกข่มเหง อิสราเอลเลบานอน อูกันดา เออ ว่าสิเป็นทุกๆนะยูเครนรัสเซีย เลบานอน เบลารุส เนี่ยถ้าเฮายก ขึ้นไปเบิ่งที่สูงใดเฮาสิเห็นทุกย่อมย่ามีแต่ความเห็นแก่ตัวใส่กัน เห็นแก่ตัวกับเห็นแก่ตัวนั่นแหละ มีการข่มเหงเนี่ยทำลายกัน อเมริกาจังซี่ หกเจ็ดประเทศ ที่ไปหาทำลายทำลายเขาเพราะความเห็นแก่ตัว เพราะความบ่มีธรรม ทำผลกรรมใดไว้ ในชาตินี้ชาติต่อไปก็ไปรับผลของกรรมนั้นเหมือนกันเด้ ชาตินี้ทำกรรมใดไว้ชาติหน้ารับผลกรรมนั้น เออ จังว่า เฮาบ่ต้องไปงึดดอกเฮาบ่ต้องไป อิหยังกับเขาดอก พยายามเบิ่งตัวเองดีกว่าหันกลับมาเบิ่งความคิดเจ้าของ กำลังไปยึดสิ่งใดว่าดีกำลังไปยึดสิ่งใดว่าเลว มาเบิ่งตัวเองนี่เฮ็ดจั่งใดสิออกจากการเกิดได้นี่ สัตว์ทั้งหลายที่เฮาเห็นอยู่ บ่ว่าสิเป็นแมงสาบขี้เกียจ ว่าสิเป็นมดดำมดแดงนกหนูปูปลาทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่เป็นคนมาก่อนเนี่ย นั่นแหละ ทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลกรรมนั้นเป็นวิบากกรรม กองการกิเลสเรียกว่ากิเลสวัฏหมุนเวียนไปหมุนเวียนมาให้คนอยากได้ ทุกอย่างแหละที่เป็นสัพพวัตถุทั้งหลายบ่ว่าบุคคลสัตว์สิ่งของเป็นสัพพวัตถุเบิด เออกรรมวัฏก็ สร้างกรรมอยากได้กองการนั้นวิบากวัฏก็ต้องรับผลของมัน นั่นแหละวัฏสาม กิเลสวัฏคือความอยากได้ของเฮาในความยึดมั่นถือมั่น เอออยากได้สัตว์เลี้ยงมาเป็นเจ้าของเพื่อค้าเพื่อขายเพื่อ ความสนุกของมัน เป็นหมู่เป็นพวกป้องกันตัวเองสารพัด อยากได้อาวุธอยากได้รถเครื่องอำนวยความสะดวกสบายสารพัดนี่เอิ้นว่ากองการกิเลส มันมีตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย อย่าง นับก็บ่ครบดอกใน หนึ่งพันห้าร้อย อย่างนี่ก็ดีลืมก่อน กรรมวัฏคือการกระทำกรรมวัฏสามกายวาจาใจของเฮานี่กรรมวัฏ หลังจากกระทำลงไปแล้ว วิบากวัฏต้องรับเบิด รับกรรมจากกายจากวาจาจากใจของเจ้าของเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งเอง นี่แหละเพราะความบ่รู้ ความบ่รู้ของหมู่สัตว์ทั้งหลาย บ่รู้ก็เลยเฮ็ดไป ด้วยความเห็นแก่ตัว บ่ได้อ่านเบิ่งในชีวิตสั้นๆนี่นึง บ่ได้มองเห็น ตรงที่ว่าสุดท้ายสักวันหนึ่งเราก็ต้องตาย ตายจากสิ่งที่มีอยู่นั่นแหละกองการกิเลสทั้งเบิด หนึ่งพันห้าร้อย อย่างก็อยู่โลกเหมือนเดิม นั่นแหละ หนึ่งพันห้าร้อย อย่างก็อยู่โลก ฉันยังไปยึดติดกับสิ่งใดก็ต้องมาหาสิ่งนั้นอีกคือเวียนว่าย มามาเกิดมารับ กรรมที่เจ้าของเฮ็ดไว้คือเก่า นะจึงว่ากิเลสวัฏวัฏสาม กิเลสวัฏ ความอยากได้ในวัตถุสรรพสิ่งทั้งปวง กรรมวัฏ คือการกระทำทางกายและวาจาเจ้าของเพื่อ บำรุงบำเรอความรู้สึกเจ้าของเองนั่นเอง วิบากวัฏก็ต้องไปรับ จังว่าเพราะความบ่รู้ ความเห็นก็ตัวคิด ความคิดปรุงแต่งไปสารพัดต่างๆแหละเฮ็ดให้เกิดความรู้สึก หมายถึงวิญญาณรองรับความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจคนเฮามันแสวงหาความพอใจความอยากได้ดังใจ นั่นแหละจึงเป็นเหตุให้เกิดนามกับรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นาม ก็อาศัยเป็นรูปกาย ต่างๆนานาเปลี่ยนรูปเป็นร่างเด้ จิตบ่ตาย สัญญาอารมณ์ตัว ความรู้สึกต่างๆที่กำลังแสวงหาอยู่นี่บ่ตาย เที่ยวเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่าง เป็นงัวมั่งโดยวิบากกรรมเจ้าของเอง เป็นควายมั่งเป็นเป็ดมั่งหมูหมากาไก่ ปลาแต่ละชนิดชนิด เป็นไห้มั่งไส้เดือนมั่ง สังเสชะพยาธิมั่ง แบคทีเรียมั่ง สารพัดอย่าคิดได้ว่าเจ้าของสิไปสูง ขนาดมาปฏิบัติว่าเข้าใจธรรมะแล้วก็ยังละ ธรรมะบ่ได้ นั่นแหละจังซั่นแหล้ว เบิ่งโลด หลายๆอย่างเอธิโอเปียจังซี่ พวก ต่างประเทศ บ่โดยกรรมของเขาเองทรัพยากรโดยธรรมชาติของเขาอุดมสมบูรณ์คือหยัง เออลุ่มแม่น้ำอเมซอนกว้างใหญ่มีอาหารอาหารแต่ว่าบ่มีปัญญา ในการเข้าไปเลี้ยงชีพเพราะว่าความเชื่อผิดๆเห็นบ่ เป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ย้านแผ่นดินปีนความเชื่อกลบเกลื่อนเอาไว้ ย้านแผ่นดินทับถ้านอนเอาหัวหมุนลงดินก็บ่ได้ต้องค้ำไว้บางคนก็นอนค้ำไม้บางคนก็นอนค้ำแขน แล้วแต่ สมัยตะกี้พวกเฮาก็มีพวกผีตองเหลือง เออ เผ่ากะเหรี่ยงต่างๆจังซี้ เออ หากินโดยธรรมชาติ ใบตองเหลืองเขาก็ย้ายหม้องเลื่อนผีตองเหลือง ย้ายหม้องเด้ใบตองเหลืองใบตองหล่นแล้วก็ย้ายไปเรื่อยย้ายไปเรื่อย บ่กล้าปลูกของกินเองเด้ย้านแผ่นดินปีนลักษณะคล้ายกัน แต่ใครแน่อยู่ในวงล้อมแวดล้อมของพุทธศาสนาเนี่ย จึงมี การแบ่งปันจึงมีการให้ทานมีเมตตามีกรุณาซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกัน นั่นแหละ <coughs> ว่ามัน ถ้าเราศึกษาให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ บ่มีหยังเป็นไปอยากได้ดอก มันมีตั้งแต่เชื้อ เฮ็ดให้เวียนว่ายตายเกิดทั้งนั้นแหละถ้าเราเห็น ตอนนี้เรามีชีวิตดีแล้วปกติดีแล้วเกิดในระหว่างท่ามกลางคำสอนของพระพุทธเจ้าคลุมไว้อยู่ แต่ คำสอนก็อยู่ในคำสอน ธรรมชาติก็อยู่โดยธรรมชาติความเป็นจริงอริยสัจก็อยู่โดยอริยสัจอยู่ที่ว่าเราสิไปดึงมันเข้ามาใส่กับตนบ่นี่แหม เราสินำคำสอนอันนั้นเราสินำธรรมอันนั้น เออธรรมนี่มีตลอดกาลไหนๆแม้พระพุทธเจ้าสิอุบัติขึ้นหรือบ่อุบัติก็ช่างแต่ว่าไผสิค้นพบเนี่ย เราสินำมาใส่กับชีวิตจริงของเราบ่นี่ ผู้ใดนำเอาความจริงนี่ออกไปใช้เพิ่นก็พ้น ผู้ใดบ่นำมาใช้เพิ่นก็เวียนว่ายอยู่ในหั้น เมื่อวานเฮ็ดงานหยังไว้เหมือนชาติที่แล้ว มานอนหลับเหมือนตายตื่นขึ้นต้องทำงานใหม่ ทำอันเก่านั่นแหละหาอันเก่าที่เจ้าของเฮ็ดค้างคาไว้นั่นแหละ คือกิเลสคือตัณหาที่เจ้าของอยากได้เฮ็ดสร้างเอาอยู่อันเก่านั่นแหละ เมื่อวานนี่เฮ็ดไว้ มื้อนี้พวกเราตื่นมาแล้ว เกิดใหม่แล้ว คืนนี้นอนหลับคือตาย ก็ไปเฮ็ดอันเก่าอีก นั่นแหละเหมือนกันชาติที่แล้วคือเมื่อวาน ในขณะที่นอนหลับก็คือตายเกิดมาก็ชาติใหม่แต่ก็เกิดของเก่า เราต้องละสัญญาอารมณ์ความรู้สึกเก่าๆในความอยากได้ดีมีเป็น ทุกข์ก็ฮู้อยู่แล้ว พวกเขานี่บ่ได้ทุกข์เสี้ยวพวก ที่เขาอยู่ต่างประเทศที่เขารบสงครามกันเด้ พวกเขายังอยู่ในหม่องที่มีเมตตาซึ่งกันและกันช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันแล้ว เพราะว่าอำนาจแห่งพุทธเมตตาที่สั่งสอนเป็นจิตใต้สำนึกของทุกคนทุกคนไว้ถ้าสิโหดร้ายสุดๆก็บ่กล้าเด้มันสิยึกไว้อยู่ อืม บ่ได้บ่ได้คือเขาเด้ เพราะว่าเขามีกรรมต่อกัน เขาสิ คือคำว่ากรรมต่อกันเปรียบเทียบ พวกเขาเคยฆ่าปูฆ่าปลาเฮ็ดแนวกินบ่ เหมือนกันกับเขาฆ่าคนแบบฆ่าปูฆ่าปลา พวกเขาฆ่าปูฆ่าปลาตอนเขาเฮ็ดแนวกินเขาบ่ได้คิดได้ว่าเขาสิเจ็บสิปวด ว่ามันเป็นกรรมต่อกันนี่วิบากกรรมต้องรับผลของมันซึ่งกันและกัน เขาเลยบ่ได้คิดพ้อว่าเขาสิเจ็บสิปวด ต่างประเทศที่มีมิจฉาทิฏฐิอยู่แล้วเขาฆ่ากันเขาบ่ได้คิดพ้อว่าคนผู้นั้นถูกปาดคอถูกทรมานถูกก้อนหินทุบหัว เอออยู่นั่น ได้รับความเจ็บปวดเขาบ่เข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกันเด้ เอออันใดคำว่ามิจฉาคำว่าความเห็นผิดคำว่าความเชื่อ ต่างๆเฮ็ดให้เขาฆ่ากันอย่างโหดเหี้ยม มัดผูกศอกใส่ก้อนหินดึกขว้างเอา จนกว่าจะตาย บางพวกก็ถูกตัด แขวนคอมั่งคอมั่งโอ้สารพัดเด้ แล้ว ถึงว่า เฮาบ่อาจสามารถที่พึ่งพาผู้อื่นได้ดอกจงพึ่งพาตัวเองจงช่วยเหลือตัวเอง เมื่อมีความเชื่อมีความเห็น ให้มันเกิดกำลังกล้าจนถึงขั้นลงมือปฏิบัติได้ ศรัทธาธรรมดา ก็ยังเป็นสองจิตสองใจ แต่ว่าถ้าฝึกหัดมีความเพียรพยายามเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เห็นไปตามความเป็นจริงในประสบการณ์จริงชีวิตเจ้าของเทียบซะก่อน เมื่อเทียบตัวเองฮู้แจ้งในตัวเองมันก็ฮู้แจ้งทั่วโลกนั่นล่ะ ฮู้แจ้งทั่วโลกแล้วก็ฝึกหัดไปตัวเอง ว่าง ทรัพย์สมบัติทั้งเบิดว่างไว้เป็นของโลก มันมีอยู่กับโลกมันมาตลอดเฮาพวกเฮามันมาแย่งกันซื่อๆอารมณ์ก็เลยไปติดไปขัด ไปข้องไปฆ่าถูกร้อยลัดเอาไว้ตัวเองนั่นแหละว่าลัดร้อยร้อยลัดตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมัน บ่มีทั้งโทษและประโยชน์แต่ว่าขึ้นอยู่กับเฮาให้ความหมายมันเลยเกิดโทษและประโยชน์กับตัวเอง ธรรมะมีมาแต่เก่าพุทธเจ้าถึงอุบัติขึ้นบ่อุบัติขึ้นก็สร้างเป็นแบบนี้อนิจจังทุกขังอนัตตาแบบนี้ สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้ ทุกข์ เพราะความหิวร้อนหนาวทุกข์เพราะเจ็บปวดป่วย ทุกข์เพราะว่าตายอยู่แบบนี้สาเหตุทุกข์คือความอยากก็มีอยู่แบบนี้ หนทางดับทุกข์ก็มีอยู่แบบนี้ทุกข์ดับไปก็มีอยู่แบบนี้ แต่ว่าเฮาบ่ค้นพบค้นพ้อซื่อๆ เฮาก็อาศัยที่พระพุทธเจ้านำมาบอกเอาความจริงมาบอกเรื่องว่าธรรมะ พุทธะคือผู้รู้ โดยอาศัยตัวบุคคลรู้มาบอกสอนธรรมะเอาความจริงมาบอก เมื่อเอาความจริงมาบอกแล้วไผสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด มันก็บ่เกี่ยวกับเพิ่นเด้ เพราะว่าเพิ่นนำสิ่งที่มีอยู่ที่พวกเฮาบ่รู้ มาบอก สังฆะคือตัวเองนั่นแหละสงเคราะห์ตัวเองให้มันพ้นออกเสีย นะ มีมีมีอยู่ทุกย่อมยาวนะทั่วโลกสงครามมีทั่วโลก พวกเฮานี่โชคดีขนาดใด ว่าบุญตัวเองนั่นแหละเฮ็ดไว้ นี่แหละที่ว่าบุญบุญ เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ก็ได้ เออสิคอยปกป้องเฮาบ่ให้เฮาเข้าไปใกล้เหตุการณ์สงครามเหตุการณ์โหดร้ายเหตุการณ์น้ำท่วมเหตุการณ์ไฟไหม้เหตุการณ์แผ่นดินถล่ม สงครามเหตุการณ์ที่เป็นโรค นั่นแหละ ฟ้าผ่าอย่างต่างๆเนี่ยสารพัดภัยก็เพราะว่าบุญเด้ คอยสะกิดไปทางนั้นสะกิดไปทางนี้ก็ตัวเองทำไว้เองเด้บ่แม่นผู้อื่นทำเด้ บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เฮาดอกแต่เฮาเฮ็ดไว้เอง นั้นเทวดาสิสะกิดไปซอยไปเหลือไปก็ตัวเองเฮ็ดไว้ก่อนตัวเองซอยเขาก่อน บ่แม่นโดยการขอแต่ว่าโดยการทำของเฮาเอง นั่นแหละ เวลาพระพุทธเจ้าเพิ่นสมัยเพิ่นเสวยชาติโพธิสัตว์เพิ่นบ่เคยนึกว่าสิให้ผู้ใดมาซอยเด้ เพิ่นนึกถึง บุญญาบารมีที่เพิ่นสั่งสมเอาไว้เด้ เออทั้งเหตุสร้างถือเหตุการณ์ ตกอับ <coughs> ยักษ์สิจับกินจับฆ่าจังซี่หากข้าพเจ้ามีกรรมต่อกันหรือเคยฆ่าเขาไว้ ตลอดทั้งว่าบุญบารมีที่ข้าพเจ้าถึงไว้ ถ้าบ่ได้ถึงที่ตายสิสร้าง สิยังนำประโยชน์ให้แก่หมู่สรรพสัตว์ได้ ขอให้รอดชีวิต เพราะด้วยบุญบารมีที่ตัวเองสร้างนี่เพิ่นนึกไปหมู่ที่เพิ่นเฮ็ดไว้เด้ บ่แม่นนึกว่าให้เทวดามาซอย เทวดาก็มาซอยเองโดยโดยบ่ต้องไปขอเทวดา จันทกุมาร เออ ถูกมิจฉาทิฏฐิครอบงำ พอ ถูกเสนามาตย์ เป็นผู้เป่าหู สุดท้ายแล้วเพิ่นก็เอาตัวเองออกรับแทนตายแทนผู้อื่น เออ เพิ่นก็นึกถึงบุญบารมีของเพิ่นเองเพิ่นบ่ได้นึกถึงเทวดาแต่ว่าพระอินทร์ก็มาปรากฏกายซอยเองโดยที่บ่ได้ขอ มหาชนกตกน้ำ เออ นางยักษ์ขมูขีนั่นก็มาซอยเองบ่ได้ไปเอิ้นนางยักษ์ขมูขีเด้ บ่ได้ไปเอิ้นนางพันธุรัตน์อันมาซอยดอกมาเอง นั่นแหละ แท่นกำพลศิลาอาสน์ของพระอินทร์ฮ้อนเองคนมีบุญ จึงว่าบุญจึงเป็นที่พึ่งบุญนั่นแหละคอยปกป้องเฮาเอง พวกเฮาเฮ็ดบุญเอา ตอนนี้เฮ็ดเอาง่ายๆโลด ลมหายใจเฮานั่นล่ะบุญ ผู้ใดเข้าสู่ลมหายใจได้บ่คิดนึกปรุงแต่งทางใด อยากได้อยากดียิ่งมีเป็นหยังก็เกิดความสงบแล้วนั่นล่ะบุญคือความสงบเย็นภายในตนเอง ทานก็อยู่ในหั้นศีลก็อยู่ในลมหายใจเฮาทานศีลภาวนาอยู่ในนี่รวมหมู่เดียวกันเบิด บารมีสิบรวมอยู่ในลมหายใจเฮานั่นแหละ ฝึกหัด นะอำนาจของการอยู่รู้ลมหายใจ หรืออำนาจแห่งการทรงฌานเจริญฌานปกปักรักษาเฮาเอง โดยเฮาบ่ได้รู้ซะด้วยซ้ำไปว่ามันปกปักรักษานะ นั่นแหละจึงว่าบ่มีผู้ใดช่วยเหลือเฮาได้ดอกเด้อนอกจากตัวเฮาเองฉะนั้นเฮาต้องพึ่งพาตัวเองตามความเป็นจริง จริงนี่คือบ่ไปหาให้เทวดาอินทร์พรหมทางใดมาช่วยแล้วบ่เอิ้นไผอีก บ่เรียกบ่ร้องไผอีกอยู่กับลมหายใจตัวเองเถอะนะ คิดถึงวันเวลาสุดท้ายที่เฮาต้องตายนะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพื่อนสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงหมอ ตลอดทั้งผู้คอยอยู่ข้างๆรอบเฮาเองนั่นนะ บัดเฮาสิตายนั่นนะ มีผู้ใดซอยได้ล่ะ มีผู้ใดซอยเหลือเฮาได้ล่ะบ่มีเด้ นั่นแหล้วจิตไปติดที่ไหนไปคิดถึงสิ่งใดจิตมีที่ตั้งกับสิ่งใดมันจะไปหม้องหั้นบัด แล้วเฮาสิมีความหวังให้ผู้ใดมาซอย แต่เฮาบ่ อยู่กับลมหายใจตัวเองตายไปกับลมนั่นแหละดีที่สุด จะจังได้ก็ตาย บ่ว่ารวยบ่ว่าจนตายเสมอกัน นั่นแหละจังว่าเฮาเบิ่งชีวิต คนกับคนเฮาก็ว่าลำบากคักแล้ว สัตว์เดรัจฉานลำบากกว่านั้นอีก หาอยู่หากินก็คอยระแวดระวังเด้ ย้านคนเอามากินเป็นอาหาร บ่ว่าสินกหยังก็แล้วแต่ เวลาหากินหาอยู่ก็คือกัน มันก็ระแวดระวังมันเอง บ่ว่าสิเป็นกวางบ่ว่าสิเป็นกระต่ายเป็นหนู นกปลา กุ้งหอย คอยระวังหากินกันระวังชีวิตเจ้าของ เฮายังมีอิสระอยู่เด้ <coughs> แล้ว แต่ว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็มาจากคนนี่แหละบ่ได้มาจากไส มาจากคน เรียกว่าสร้าง สังสมเพื่อให้มันพ้นไปอาศัยปัญญาของพระพุทธเจ้าที่แนะนำทางพวกเฮาเอาไว้แล้วบ่มีผู้ใดช่วยเฮาได้เด้ถ้าช่วยได้พระพุทธเจ้าช่วยแล้วเด้ เพิ่นถึงมีเมตตาบ่ บ่มีประมาณแต่ว่าคนบ่นำเอาเมตตาของเพิ่นมาใช้ในชีวิตเจ้าของซื่อเด้ ธรรมะมันว่างอยู่จังซั่นเป็นของกลาง แต่เฮาบ่นำมันมาใช้เอง พุทธเจ้าก็เพียงแต่เว้าไปกลางๆคือกันนั่นแหละเพิ่นบอกแนวบอกทางเป็นตัวอย่างให้เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็เฮ็ดตามเท่านั้นแหละพอ